สวัสดีครับ อยู่กับผมชัยชัดเจนครับ คลิปนี้เรามาทำเรื่องของโคมไฟกันบ้างนะครับ เผอิญมีอุปกรณ์ที่เหลือใช้แล้ว สองอย่างนะครับ ก็คือถังน้ำแข็งของเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง รวมทั้งขวดที่ใช้แล้วของเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง เช่นเดียวกัน สองอย่างนี้น่าจะเอามาเป็นองค์ประกอบในการทำโคมไฟได้สวยด้วยครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ อ๋อ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามงานของชัยชัดเจนด้วยนะครับ มาไปเลยครับ อันดับแรกที่เราจะทำนะครับ ก็คือโครงของโคมไฟนะครับ เราต้องทำโครงเพื่อที่จะเอาตัวกระป๋องครอบลงบนโครงนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะใช้ไม้แขวนเสื้อเหล็กน่าจะแข็งแรงมาเป็นตัวขึ้นโครง เอาของใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วอันนี้เยินมาก เราไปดูกันครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง
这次我真的睡着了。
这次我真的睡着了。
ตอนนี้ขั้นตอนของการทำโคมก็ หยุดไว้ก่อนนะครับ เราต้องมาทำฐาน ทำฐานเพื่อที่จะเอาโคมตั้งนะครับผมก็ได้ไม้พาเลทมาแล้วก็มาเชื่อมติดกันโดยใช้กาว นะครับวิธีการก็คือลองไปหาดูในคลิปเก่าๆของผมนะครับ เป็นไม้สามแผ่นน่าจะพอดีแล้วก็จะต้องหาไม้อีกสักตัวหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะมาคุม โดยการเจาะรู เพื่อที่จะตั้งขวดให้ได้ ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวลอง จับของจริงดูนะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ ประเด็นสำคัญคือผมต้องเก็บสายไฟดังนั้นสายไฟต้องอยู่ใต้แผ่นไม้แผ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเก็บสายไฟกันให้เรียบร้อยแล้วก็เดิมเราจะใช้กาวคิดอีกทีหนึ่งเราลองใช้สกรูยึด นะครับ สี่มุม เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องไฟเราสามารถที่จะแกะแล้วมาซ่อมได้หรือต้องการเปลี่ยน ไฟในในขวดเราก็ แกะได้แล้วก็ซ่อมได้ ถ้าใช้กาวแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะแกะซ่อมหรือเปลี่ยนไฟเนี่ยยากมาก
Open your eyes. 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 Open your eyes.
Open your eyes.
เรียบร้อยครับสำหรับโคมไฟวินเทจ จากวัสดุเหลือใช้นะครับ ต่อสวิตช์กลางทางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่หลอด เรียบร้อยนะครับ ด้านในก็จะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับข้างนอกก็เป็นหลอดธรรมดา แล้วลองเปิดให้ดูในขณะที่เราไม่ครอบก่อนนะครับ อ่า ถ้าไฟสี warm ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมเลือกใช้ไฟสีขาวนะครับ ปิด เปิดแล้วเราถ้าครอบ กลางคืน ก็ครอบเพื่อให้ไฟมันน้อยลง เลื่อนได้หมดนะครับ ตัวนี้มันเป็นแค่ตัวครอบไว้เฉยๆนะครับ แต่หลักการของทำโคมไฟมันอยู่ที่การทำโครงนะครับ แบบนี้นะครับ โครงแบบนี้เราต้องทำให้โครงให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ มีรูปโครงสร้างของโคมไว้เป็นแบบให้ท่านได้ลองดูคร่าวๆนะครับ ลองนำงานของผมนะครับไป apply ดูนะครับสร้างสรรค์งานในสไตล์ของที่คุณชอบนะครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับชัยชัดเจนด้วยนะครับ เรามีงานดีๆรอท่านอยู่ ประเภทโคมไฟหรืองาน Wood Burning งานวาดภาพด้วยไฟ หรืออื่นๆนะครับ ที่จะนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้คงจบคลิปที่โคมไฟ ลีโอนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ